คลิปนี้สำหรับคนดวงดีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่จะเปิดมาเจอกัน คุณคือลูกรักของจักรวาล ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นลูกรักของพระพิฆเนศนะคะ เห็นไหมคะว่าเราเป็นลูกรักจริงๆ คุณกำลังจะได้เจอคู่นะคะ คู่แท้ soulmate twin flame นะคะ รักแท้นะคะ ความรู้สึกที่ดี ความสัมพันธ์ที่ลงตัว ใครทะเลาะกันอยู่ ถ้าเปิดมาเจอคลิปนี้จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ส่วนคนที่กำลังเมียงมองจ้องตาใครอยู่ มีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรักด้วย ลงตัวไปอีกค่ะ ดูต่อนะคะ อ่า บางคนกำลังเจอวิบากกรรมเลยนะ เจอคู่เวร เจอคู่กรรม เจอเจ้ากรรมนายเวร เจอความหม่นหมองในชีวิตนะคะ ถามว่าเป็นยังไง คุณก็จะหลุดพ้นละค่ะ เห็นไหม ออกมาร่ายรำระบำรำฟ้อนเนี่ย เห็นไหมคะ มีการเฉลิมฉลอง มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ หลุดพ้นจากเงามืดเงาดำนะ ที่มันตามจองล้างจองผ่านชีวิตของเราที่มันพยายามที่จะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำ คุณจะหลุดพ้นเรื่องนี้ค่ะ แล้วคุณจะมี energy และอารมณ์ที่แบบโอ้โห สดชื่นสดใส ใจมันพองโตใจมันเบิกบานนะคะ sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำค่ะ อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาหรือเจอเจ้ากรรมนายเวรมันจบลงนะ หมดหน้าที่ของเจ้ากรรมนายเวรแล้ว หรือศัตรูในที่ลับจะถูกเปิดเผยตัวตนนะ เห็นไหม ถูกง้างออกมาแล้วแบบ เอ้ย ใครไม่หวังดีกับคุณ ใครนินทาว่าร้ายคุณ คุณจะได้เห็นจะได้รู้ความจริงในเร็ววันนี้นะคะ แล้วเรื่องการเงิน ปังมากขึ้น ดีมากขึ้น สัญญาณอันดีใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ความลงตัวความสำเร็จ การได้รับพรจากเหล่ามหาเทพพระศิวะแม่ปารวตี พระขันธกุมารนะ หรือแม้แต่องค์พ่อพระพิฆเนศเองนะคะ คุณไปขอพรอะไรเอาไว้ คุณตั้งจิตอธิษฐานอะไรเอาไว้ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน แต่เป็นการกระแทกสิ่งไม่ดีออกไป แล้วเอาสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมเข้ามานะคะ นี่นะสิบไม้เท้าการงานเดินหน้านะคะ ยิ่งมีความรับผิดชอบงานก็ยิ่งสำเร็จไปได้ไกลเกินฝันเลยนะคะ บางคนได้ยวดยานพาหนะคันใหม่ มีโชคมีลาภจากการเดินทางด้วยนะ เพราะฉะนั้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะเห็นคลิปนี้ ถ้าคุณเปิดมาเจอกันแล้ว ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ พิมพ์ สิบ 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 นะคะ รับคำทำนายดีๆในวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ